สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านคะวันนี้ครูอ้อก็จะมาสอนกริยาวิเศษนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คำเหล่านี้นะคะคือคำกริยาวิเศษนะคะอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มคือวันนี้นะคะ วันนี้นะอ่า heute heute แปลว่าวันนี้นะคะ ย้อนไปหาอดีตนะคะ gestern gestern เมื่อวานนี้นะคะ ย้อนไปหาอดีตอีกนะคะ vorgestern vorgestern เมื่อวานซืนนี้นะคะอ่าต่อไปเริ่มจากวันนี้อ่าให้ไปหาอนาคตนะคะ morgen morgen คือ พรุ่งนี้นะคะ ต่อไป übermorgen übermorgen คือมะรืนนี้นะคะ ตัวเหล่านี้สำคัญอยู่นะคะ ให้เราไปจำนะ โอเค วันนี้ครูอ้อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ